สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโปรแกรมนะครับทำให้เวลาเล่น FiveM นะครับ มันลื่นขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็พอลื่นอยู่นะครับผมก็คือแอปนี้นะครับผมเป็นแอปปลอดภัยนะครับ เป็นแอปของน่าจะเป็นแอปของ Microsoft นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะใช้เพิ่มเอ่อล้างข้อมูลที่มันไม่จำเป็นได้นะครับ ถามว่าทำไมถึงทำไมต้องใช้ล้างข้อมูลของอันนี้ เพราะว่ามันสะดวกสบายมากๆครับเราแค่กดคลิกนิดเดียวนะครับ มันก็จะล้างข้อมูลให้เราแล้วนะครับทำให้พื้นที่ไดรฟ์ของเรานะครับ มีมากขึ้นนะครับผม ส่วน Home นะครับ ฟังก์ชันหน้าต่าง Home แนะนำให้เปิดนะครับผม มันจะเป็นการทำให้แรมเรากินน้อยลงนะครับผมเป็นการช่วยที่เยอะมากนะครับ ถ้าเรากดบูตไปเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าแรมมันจะลดไปเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมทำให้เวลาเล่น FiveM เนี่ยครับแรมเรากินน้อยลงมากๆทำให้เราสามารถที่จะเปิดแอปอื่นไปด้วยเล่นเกมนี้ไปด้วยเลยก็ยังได้นะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่า FPS อ่ะมันเออไม่ใช่ดิครับ <laughs> ขอโทษครับ ก็คือ ping นะครับตกลงแบบเอ้ยอีกแล้วก็คือแรมนะครับ ตกลงเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่แนะนำให้กดบ่อยนะ เพราะว่าถ้ากดบ่อยเนี่ยมันแบบมันเป็นการใช้งานแบบมันมากเกินไปนะครับทำให้โปรแกรมมันอาจจะมีมีโอกาสรวนได้ หรือว่าอาจจะทำให้คอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันกินแรมจนน้อยเกินไปนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้กดบูตแค่สองสามรอบก็พอ สมมุตินะครับ พอพอผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับไอ้ตรงเนี้ย memory usage น่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างตอนนั้นเนี่ยครับ ถ้าสมมติเพิ่มขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เราสามารถกดบูตได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ส่วนอันนี้นะครับก็คือ พี ซี เอ้ย System Protection นะครับ เป็นการเป็นหน้าต่างป้องกันไวรัสนะครับผม หรือว่าเป็นการ restore เป็นการกู้คืนกลับมานะครับ Storage นะครับ ก็เป็นการล้างข้อมูลอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ล้างข้อมูลแบบง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้ก็คือแอปนะครับผมมันสามารถดูได้เลยนะครับว่าแอปเนี่ยมารันอะไรไว้บ้างนะครับผมก็เราสามารถกด End ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่แรมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือ Manage App นะครับผม ก็จะเป็นรายละเอียดของแอปต่างๆที่เรามีนะครับ อือฮึ Start Up App นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดคอมขึ้นมาเนี่ยครับ เราจะให้เราเลือกนะครับว่า เราจะให้มันเปิดอันไหนนะครับ เวลาเราเปิดคอมมันก็จะเปิดตัวโปรแกรมนี้เองเลยนะครับ ก็ตามที่มันติ๊ก on อยู่นะ ก็สามารถมาเปิดปิดได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็จะมีให้เราใช้มากมายเลยนะสำหรับโปรแกรม พี ซี Manager นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดโหลดไว้ใต้ด้านล่าง description เลยนะครับผม ก็นะครับเวลามันกินแรมเยอะขึ้นเนี่ยเราก็มากด boost ได้เลยนะ แนะนำนะครับให้เปิดทิ้งไว้นะครับ ตอนที่เราเล่น FiveM นะครับ เวลาที่มันหน่วงๆนะครับ ให้แนะนำมากด boost ได้เลยนะครับ มันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับผม เห็นไหมครับ เมื่อกี้ FPS frame rate มันแปดสิบกว่าๆใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเพิ่มมาแบบ มันก็ไม่ได้เยอะมากแต่อันนี้มันเก้าสิบแล้วไงทุกคนแต่ถ้าเรามองตรงเนี้ยครับมันมันอาจจะถึงร้อยเลยก็ได้นะครับ เนี่ยถึงร้อยเลยนะคะ มันก็จะเป็นท้องฟ้านะมองท้องฟ้า FPS จะเพิ่มเยอะมากๆเลยนะครับผม อันนี้ไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน Boost FPS นะครับ เผื่อทุกคนอยากรู้นะคะว่า setting ผมเป็นประมาณไหนก็ดูได้เลยนะ อันนี้ไม่ต้องปรับตามผมก็ได้นะครับ ไอ้ที่ปรับให้มันเกินหลอดเนี่ย คือผมแบบเล่นรู้สึกว่ามันกระชากน้อยลงนะครับ ผมก็เลยอยากปรับนะ อันนี้ก็คือ Shadow Quality นะครับ ปรับเป็น Very High เลยนะ คือการ์ดจอผมมันก็ไม่ได้แรงมากนะครับผม จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขับรถนะครับผม นี่นะครับ กดพา อ่ารถ รถอยู่ที่ตลาดเหรอ อ่าโอเค เอาคันนี้ โอเค อ่า เวลาแบบที่มันหน่วงๆจริงๆนะครับ เราสามารถที่จะ มากด boost ได้เลยนะครับ จะทำให้แรมกินน้อยลงแล้วว่าไออาการหน่วงนั้นอ่ะอาจจะลดลงมานะครับ อาจจะไม่ได้แบบลดลงมาเยอะมาก แต่ก็ถือว่าลดอยู่นะครับผม นี่นะครับผมจะพาขับรถนะครับผม อันนี้ผมพาขับรถออกนอกเมืองนะผมก็ไปถึงต้องมาที่ในเมืองนะ ผมไปผิดที่นะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วย นะครับ อ่าคอม อืมอันนี้ ผมจะพาทุกคนเข้าเมืองนะครับ อันนี้ก็คือตัวเมืองแหละ แต่ว่า ตัวเมืองเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนนะครับ เราต้องไปตรงที่มันมีคนนะครับผม อ่า น่าจะขับตรงไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แบบมันใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็น่าจะไปที่พอทำได้นะ ก็น่าจะไปตรงนี้อะครับ คนก็น่าจะพอเยอะอยู่ ไม่เยอะเลยครับ เพราะว่าแถวๆนี้ตอนที่ผมขับมานะครับ กระชากเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้คนเล่นประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนนะครับ นี่นะครับพอผมมีโปรแกรมนี้นะครับ มันผมรู้สึกว่า กระชากอาการกระชากเนี่ยลดน้อยลงอย่างมากเลยนะครับ มันมันลดจริงๆนะครับ ทุกคนนะ อันนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับผมใช้การ์ดจออัดนะ คือการ์ดจอผมว่ามัน the best แล้วนะครับสำหรับการอัดคลิปนะ แต่ถ้า ซี พี ยู เราแรงก็ใช้ ซี พี ยู เถอะครับ อืม ผมต้องผมกำลังหา landmark อยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมผมอ้าว ผมว่า ผมเอารถไปเก็บแล้วก็ว้าไป landmark ก็ได้อ่านี่ไงทุกคนครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ landmark นะครับ แต่ว่าตรงนี้คนมันเยอะอยู่พอสมควรนะ ผมจะรับไปตรง เอ้ยแต่ผมจะว้าไปตรงคนเยอะๆนะครับ นี่ครับที่อ่า landmark นะครับ คือเวลาที่เราใช้หน้าต่าง ยู ไอ นะครับ มันจะดู ไม่ smooth นะครับ เพราะว่าการ์ดจอนะครับ ถ้ามันทำงานหนักเกินไปก็ไม่ดีนะ นี่นะครับ สังเกตได้เลยนะว่าตรงนี้คนมันเยอะนะครับ คือตรงนี้มันกับว่ามันอยู่ด้านบนนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรให้เราโหลดมากนะครับ นอกจาก player นะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับผมจะว้าไปโซน training นะ แถวนั้นมันก็มี เอ็น พี ซี ให้เราโหลดด้วยนะครับ ตรงนี้ เอ็น พี ซี มันไม่เข้า มันมันไม่เท่าตรง ไอตรง training หรอกครับ แล้วมันก็แบบอยู่แถวๆนั้นด้วย นะครับ เอ่อ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ นะครับผม อ่า มาบูท สวยนะครับ ก็ อ่า ค้างค้าง คือที่มันเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เพราะแรมนะ อาจจะเป็นเพราะการ์ดจอนะครับ ถ้าสมมติแรมของทุกคนนะ เป็น สิบหกกิกนะครับ ทุกคนสามารถสันนิษฐานได้เลยนะครับว่า การ์ดจอของคุณนะครับทำงานทำงานหนักเกินไปนะครับ มันก็เลยแบบ คือมันก็เลยทำมันก็เลยทำให้ประมวลผล ยู ไอ หน้าต่างพวกเนี้ย มันจะแบบกากลงอย่างมากเลยนะครับ ที่มันกากลงเนี่ย คือมันไม่ได้เอา ซี พี ยู มาช่วยเลยนะครับ ผมว่านะ ซี พี ยู มันไม่ได้เอามาช่วยเลย มันเอาแค่เอาแบบเอามาโหลดอะไรพวกนี้แต่ ซี พี ยู ก็สำคัญนะครับ ว่าเขาไม่ได้นะ แต่ว่า การ์ดจอนะครับ มันก็เป็นตัวหลักเหมือนกันนะ เพราะว่ามันใช้ประมวลผล ยู ไอ พวกนี้นะครับ นี่ คือมันมันมัน มันแล้วแต่คนเล่นด้วยอะครับ ถ้าจะเล่นจริงขอแนะนำนะให้การ์ดจอแรงๆนะ ทุกคนก็เลยแบบทุกคนก็จะได้ ยู ไอ ที่มัน smooth smooth นะครับ แนะนำเลย เพราะว่าของการ์ดจอหนึ่งหกห้าศูนย์นี่ไม่ค่อย smooth นะ อันนี้การ์ดจอขุดบิตคอยนะครับ มันก็เลย คุณภาพมันจะตกลงมาไม่มาก ไม่ไม่น้อยก็ถือว่าพอตอบดูนะฮะ นี่ครับผม โอเค อีโมง่ายๆครับผมประเทศดีนะครับก็ story ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการแนะนำเจ้าตัวโปรแกรมนะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นเฟรมได้ลื่นขึ้นนะครับ กระชากน้อยลง นะครับผมแล้วก็ช่วยทำให้แรมเนี่ยกินน้อยลงด้วยนะครับ เวลาหน่วงๆเราสามารถมากด boost ได้เลยนะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานดาวน์โหลดง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวไวรัสอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะมันคือโปรแกรมของ Microsoft นะครับผม ไม่ต้องกลัวเลยนะครับแต่ผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างในแอปพลิเคชันเลยนะครับ บ๊ายบายครับผม